แล้งนี้วัวยังผอมนะคะ คนก็เดือดร้อนลำบาก เพราะว่าน้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยมันแห้งขอดลงไปแต่ว่าหน่วยทหารค่ะ
อืมครับ
ได้ส่งน้ำเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งแล้ว โดยที่กำลังพลศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง พร้อมรถบรรทุกน้ำสะอาดขนาด หกพัน ลิตร ออกไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ที่บ้านสันป่าตึงตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะเพราะว่าที่จุดนี้เนี่ยแหล่งน้ำตามธรรมชาติแห้งขอดลงไปกระทบกับการผลิตน้ำประปา ประชาชนกว่า แปดสิบ หลังคาเรือนเดือดร้อนนะคะ ประชาชนที่ประสบภัยต่างก็นำภาชนะใส่น้ำทั้งโอ่งทั้งถังน้ำมารองรับน้ำกันเต็มที่จะได้เก็บเอาไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคกัน นอกจากนี้หน่วยทหารยังได้นำน้ำสะอาดบรรจุใส่ถังน้ำชุมชน เพื่อที่จะเป็นแหล่งน้ำสำรองเอาไว้ในกรณีฉุกเฉินด้วยทุกคนที่ได้รับการช่วยเหลือแจกจ่ายน้ำในครั้งนี้ดีอกดีใจค่ะ ที่หน่วยทหารคอยให้การช่วยเหลือประชาชนที่ทุกข์ร้อน
มีความรู้สึกว่าขอบคุณจัดหนักนะเจ้าตีอันเจ้าอันช่วยเหลือเจียจุนทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณจัดหนักนะเจ้าตีมีน้ำกินน้ำใจเจ้ามีน้ำกินน้ำใจ ถ้าว่าเป็นไปได้ก็คือมาช่วยเลยเลยอีกอดีเหมือนกันเจ้าคือมีน้ำกินน้ำใจให้เจ้าบ้านได้บรรเทาทุกข์ไปอีนะเจ้า มันพอจะมีน้ำใจไปของอีกเจ้า